สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 29 มกราคม 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปจากคู่ชุด4ตัว3ตัว2ตัวและ2ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้และวิธีการคิดสูตรหวยลาวพัฒนา หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อสรุปเลขเด่นจับคู่4ตัว3ตัว2ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 มกราคม 2567 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 7 6 1 6 2 2 7 6 1 6 2 2 เลขท้าย 4 ตัวครับเลขท้าย 4 ตัว 1622 ครับ 1622 3 ตัวบน 622 622 2 ตัวบน 22 22 และ 2 ตัวล่าง 1616 นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ 26 มกราคมครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิป ในงวดวันที่ 26 นะครับมาย้อนดูนะครับ 26 ครับที่ผมได้ลงคลิปไปครับ น่าสรุปในชุดฟันธงเลยครับในชุดฟันธง ถือว่าหลุดนะครับในชุดฟันธงทั้งบน4ตัว3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างหลุดนะครับแต่ในชุดนะครับในชุดสรุป เด่น2ตัวบน2ตัวล่างครับใน2ตัวบน2ตัวล่างทั้งหมดนี้8ชุด4 7 4 9 9 7 9 9 6 1 6 3 1 8 และ 81 และ 83 ก็ผลการออกก็คือมาเข้าที่เป็นตัวกลับก็คือ 1661 เลขท้าย2ตัวล่าง นะครับเลขท้าย2ตัวล่างของหวยลาวพัฒนาซึ่งออก16ครับแต่ในสูตรที่ผมได้คำนวณเป็น61ครับสมาชิกท่านใดที่ นำตัวเลข8ชุดเหล่านี้ไปกลับตัวก็คงจะมีโชคนะครับนี่คือข้อมูลงวดล่าสุดครับส่วนข้อมูลในของงวดวันที่29ก็ต้องมาติดตามกันต่อเลยครับ มาดูการคำนวณครับหาเลขเด่นนะครับประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ ผมได้นำเลขท้าย4ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก1622ครับ มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละครับมาดูสูตรหลักพันกันครับหลักพันจะมีด้วยกันทั้งหมด4สูตรคำนวณครับแต่ละสูตรก็จะนำเลขหลักพันงวดล่าสุดคือเลข1มาเป็นแนวทางการคำนวณครับสูตรที่1ครับได้2เป็นตัวตั้ง2ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันคือ2คือหลักพันคือ1ครับ1นะครับมาคำนวณครับ1ให้บวกตัวเองครับ1บวก1เท่ากับ2ตัวนี้ครับแล้วก็2มาได้2ตั้ง2บวกจากได้2เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0นี่คือหลักพันสูตรที่1ครับต่อไปหลักพันสูตรที่2ครับได้9เป็นตัวตั้ง9ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือ1ให้ไปบวกหลักพันงวดถัดไปก่อนนั้นในอีกงวดหนึ่งคือเลข7ครับ1บวก7เท่ากับ8ครับเมื่อได้เท่ากับ8นำผลลัพธ์คือ8บวกหลักพันคือ1ครับ8บวก1เท่ากับ9ครับเท่ากับ9ตัวนี้ครับมาได้9ตั้ง9บวกจากได้9เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับต่อไปหลักพันสูตรที่3ครับได้เลข7เป็นตัวตั้งครับ7ตัวนี้ครับ7ตัวนี้ได้จากการนำครับ7ตัวนี้ ได้จากการนำให้นำตัวนี้ครับ ให้นำหลักนะครับ ให้นำหลัก หมื่นนะครับหลักหมื่น หลักหมื่นคือ6ครับบวกกับ หลักพันคือ1ครับ6บวก1เท่ากับ7นะครับเมื่อได้เท่ากับ7นำ7มาตั้งนะครับตั้ง7แล้วก็บวกอย่างละ7เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัวกันละครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ครับต่อไปหลักพันสูตรที่4ครับได้เลข4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนั้นได้จากการนำหลักหน่วยคือ2บวกหลักพันคือ1ครับ2บวก1เท่ากับ3นำผลลัพธ์คือ3บวกหลักพันคือ1กับ3บวก1ได้เท่ากับ4ตัวนี้ครับได้กับ4ไม่ได้4ตั้ง4บวกจากเลข4เพิ่มไปเลข9ตัวกันละครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2นี่คือหลักพันสูตรที่4เมื่อครบ4สูตรคำนวณครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้นะครับที่นับแต้มชนเด่นไว้ก็จะมี2 4 5 7 9 0ครับ2 4 5 7 9 0นะครับ2 4 5 7 9 0ได้6ตัวครับใน6ตัวนี้ครับผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผมดึงเลข2ดึงเลข4ดึงเลข7ครับดึงจาก6ตัวเลยครับดึง2 4 6 7นะครับ2 4 2 4 7 9ครับผ่านโทษครับดึง2 4 7 9ดึงมา4ตัวครับจาก6ตัวนะครับดึง2 4 7 9เป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับมาดูสูตรคำนวณหลักร้อยต่อครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือเลข6มาเป็นแนวทางการคำนวณครับหลักร้อยสูตรที่1ได้2เป็นตัวตั้ง2ตัวนี้จากการนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือ6ครับให้บวกกันครับ6บวก6เท่ากับ12ครับเมื่อได้12เอา2ตัวมาตั้งตั้ง2แล้วก็บวกอย่างที่2เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ต่อไปหลักร้อยสูตรที่2ครับได้เลข5เป็นตัวตั้งครับ5ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือ6ให้ไปบวกหลักร้อยงวดก่อนนั้นอีกนึงคือ3ครับ6บวก3เท่ากับ9ครับเมื่อได้เท่ากับ9นำผลลัพธ์คือ9บวกหลักร้อยคือ6ครับ9บวก6เท่ากับ15ครับเมื่อได้15ว่า5ตัวลงมาตั้งตั้ง5แล้วก็บวกจาก5เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ต่อไปหลักร้อยสูตรที่3ครับได้เลข9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ครับได้จากการนำครับ ได้จากการนำหลักแสนคือ 7 ให้บวกหลักร้อยคือ 6 ครับ7บวก6เท่ากับ 13 ครับเมื่อที่ 13 เอา 3 ตัวหลังครับบวกหลักร้อยคือ 6 ครับ3บวก6เท่ากับ9เลยครับเมื่อได้กับ 9 ตั้ง 9 บวกจากเลข 9 เพิ่มไปใน 9 ตัวกันแล้วครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 ครับต่อเป็นหลักร้อยสูตรที่ 4 ครับได้เลข 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ 2 บวกหลักร้อยคือ 6 ครับ2บวก6เท่ากับ 8 ครับเมื่อได้กับ 8นำผลลัพธ์คือ 8 บวกหลักร้อยคือ 6 ครับ8บวก6เท่ากับ 14 ครับเมื่อได้ 14 เอา 4 ตัวหลังมาตั้งครับตั้ง 4 แล้วบวกจากเลข 4 เพิ่มไปใน 9 ตัวกันแล้วครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 นี่คือหลักร้อยสูตรที่ 4 เมื่อครบ 4 สูตรครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 ให้นับแต้มชนกัน 4 สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้ครับ 2 5 6 7 9 0 ครับ 2 5 6 7 9 0 ได้ 6 ตัวครับใน 6 ตัวนี้ครับผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข 5 ดึงเลข 6 ดึงเลข 7 ดึงเลข 9 ครับดึง 5 6 7 9 ดึงมา 4 ตัวครับ นำสูตรมาเทียบมาชนแล้วดึงมา 4 ตัวครับ 5 6 7 9 เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับมาดูสูตรคำนวณหลัก 10 ต่อครับทั้งหมด 4 สูตรครับแต่ในสูตรจะนำหลัก 10 งวดล่าสุดคือเลข 2 มาเป็นแนวทางการคำนวณครับสูตรที่ครับได้4เป็นตัวตั้ง 4 ตัวนี้อยากนำหลัก 10 คือ 2 บวกเลยครับ2บวก2เท่ากับ 4 ครับเมื่อได้กับ4ตั้ง 4 บวกจากเลข 4 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 2 ครับ ได้เลข 2 เป็นตัวตั้งครับ 2 ตัวนี้ได้จากการนำหลัก 10งวดล่าสุดคือ 2 ให้ไปบวกหลัก 10งวดก่อนหน้านี้ก็คือ 8 ครับ 2 8เท่ากับ 10 ครับเมื่อได้กับ 10 เอา0ตัวหลังบวกหลัก 10 คือ 2 ครับ0บวก2เท่ากับ 2 ตัวนี้ครับแล้วก็ 2 ได้ 2 ตั้ง 2 บวกจากเลข 2 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 2 3 4 5 7 8 9 0 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 3 ครับได้เลข 5 เป็นตัวตั้งครับ 5 ตัวนี้ครับ 5 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ 2 บวกหลัก 10 คือ 2 ครับ2บวก2เท่ากับ 4 ครับเมื่อได้กับ 4นำผลลัพธ์คือ 4 บวกหลัก 10 คือ 2 ครับ4บวก2เท่ากับ 6 ครับเมื่อได้เท่ากับ 6 เอา 6 มาตั้งให้นับลดจาก 6 มา 1 แต้มคือ 5 ครับคือ 5 ตัวนี้ครับเลข5ตั้ง 5 บวกจากเลข5เพิ่มขึ้นไปเลข9ตัวกันแล้วครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 4 ครับได้เลข 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือ 7 บวกหลัก 10 คือ 2 ครับ7บวก2เท่ากับ 9 ครับเมื่อได้เท่ากับ 9นำผลลัพธ์คือ 9 บวกหลัก 10 คือ 2 ครับ9บวก2เท่ากับ 11 ครับเมื่อได้ 11 เอา 1 ตัวหลังมาตั้งตั้ง 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 ครับนี่คือหลัก 10 สูตรที่ 4 เมื่อครบ 4 สูตรครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 ให้นับแต้มชนกัน 4 สูตรอย่าได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้ครับ 2 5 6 7 8 9 ครับ 2 6 7 8 9 นับชนกันได้ 6 ตัวครับ 2 5 6 7 8 9 ใน 6 ตัวนี้ครับใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข 2 ดึงเลข 6 ดึงเลข 7 ดึงเลข 8 ครับจาก 6 ตัวดึงมา 4 ตัวครับ 2 6 7 8 เป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 ครับ 2 6 7 8 ครับ 4 ตัวครับมาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับทั้งหมด 4 สูตรครับแต่ละสูตรจะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ 2 มาเป็นแนวทางการคำนวณครับสูตรที่ 1 ครับได้ 4 เป็นตัวตั้ง 4 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบวกเองครับ หลักหน่วยคือ 2 ให้บวกด้วย2บวก2เท่ากับ4เลยนะครับแล้วก็4ตั้ง4บวกจากที่4เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ4 6 7 8 9 0 1 2ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่2ครับได้2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักหน่วยบนคือ2บวกหลักหน่วยงดก่อนนั้นงดถัดไปงดหนึ่งคือ0ครับ2บวก0เท่ากับ2ครับเมื่อนี้ก็2เอา2มาตั้งตั้ง2บวกจากที่2เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัวกันแล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่3ได้9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนคือ7บวกหลักหน่วยคือ2ครับ7บวก2เท่ากับ9ตัวนี้ครับเมื่อได้กับ9ตั้ง9แล้วบวกจากที่9เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่4ครับได้เลข8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับได้จากการนำนะครับได้จากการนำให้นำหลักร้อยครับคือ6ครับบวกหลักหน่วยคือ2ครับ6บวก2ได้เข้ากับ8ตัวนี้ครับได้เท่ากับ8แล้วก็ตั้ง8ครับ ได้8ตั้ง8แล้วก็บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัวเข้าแล้วครับ8 9 0 8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่4เมื่อครบ4สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ให้นับแต้มชนกันทั้ง4สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้ครับ2 4 5 6 9 0ครับ2 4 5 6 9 0ได้6ตัวครับได้6ตัวใน6ตัวนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวไหนครับผมดึงเลข4ดึงเลข5ดึงเลข6ดึง9ครับ4 5 6 9 4ตัวครับดึงจาก6ตัวมาครับ4ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับ มาสรุปกันครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับหลักพันสี่สูตรคำนวณนับแต้มจะได้6ตัวได้6ตัว ดึงเด่นไป4ตัว2 4 7 9ครับ2 4 7 9เป็นเลขเด่นหลักพันครับหลักร้อยครับ4สูตรคำนวณนับแต้มเป็นได้6ตัวใน6ตัวดึงเด่นไป4ตัวครับดึงเลข5 6 7 9ครับ5 6 7 5 6 7 9เป็นเลขเด่นนะครับ5 6 7 9เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับ4สูตรคำนวณนับแต้มขึ้นได้6ตัวใน6ตัวดึงเด่นมา4ตัวครับ ดึง2 6 7 9 2 6 7 8ครับ2 6 7 8เป็นเลขเด่นหลักสิบครับหลักหน่วยครับ4สูตรคำนวณนับแต้มชนใน6ตัวใน6ตัวดึงเด่นมา4ตัวครับดึง4 5 6 9 4 5 6 9เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่29 มกราคมครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวล่างและชุด2ตัวบนครับชุด2ตัวล่างก่อนครับชุด2ตัวล่างผมนำหลักพัน4ตัวครับ2 4 7 9ครับจับคู่กับหลักร้อย4ตัวครับ5 6 7 9ครับจะในชุด2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ2วันละ10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้2 5 2 6 2 7 2 9 4วางละ10จับคู่กันหลักหน่วย4ตัวครับจะได้4 5 4 6 4 7 4 9ครับ7วางละ10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้4 5อาจจะได้7 5 7 6 7 7 7 9 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 9 5 9 6 9 7 9 9 ครับทั้งหมดรวม 16 ชุดครับจับคู่ได้นะครับ 16 ชุดเป็นชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆก็ต้องมาลุ้นครับ 16 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูสูตรการจับคู่ชุด 2 ตัวบนต่อครับชุด 2 ตัวบนผมก็จะนำหลัก 14 ตัวครับ หลัก 14 ตัวคำนวณครับ 2 6 7 8 จับคู่หลักหน่วย4ครับ 4 5 6 9 ครับจะได้ชุด 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ2วันละ10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะ2 4 2 5 2 6 2 9 6วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะ6 4 6 5 6 6 6 9ครับ7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะ7 4 7 5 7 6 7 9ครับ8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะ8 4 8 5 8 6 8 9ครับรวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆเลขท้าย2ตัวบนและเลขท้าย2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับ มาดูชุดสรุปเด่นครับชุดสรุปเด่นนะครับมาดูที่2ชุด2ตัวล่างก่อนครับ2ตัวล่างทั้งหมดที่สรุปจับคู่เด่นไว้16ชุดครับตามสูตรคำนวณนะครับจับคู่ได้16ชุดแต่ชุดเด่นที่ผมสรุปนะครับผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดครับได้ชุดเด่นที่ผมสรุปความน่าจะเป็นไว้ครับก็จะมี75 79 95 99 4ชุดครับ75 79 95 99 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย2ตัวล่างหวยลาวพัฒนามาลุ้นครับใน4ชุดเด่นจะมาตามสูตรหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางสูตรคำนวณ ได้เลขเด่นนะครับ2ตัวล่างให้นำมาเทียบมาชนนะครับใน16ชุดจะได้ตัวเด่นจงใจท่านมากที่สุดนะครับนอกจาก4ชุดเด่นครับที่ผมดึงมาเพื่อหาข้อมูลให้สมาชิกดูนะครับมาดูชุดสรุปเด่น2ตัวบนต่อครับทั้งหมด16ชุดนะครับจับคู่ได้ครับจับคู่ใน16ชุดใน16ชุดนี้ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดครับเพื่อหาชุดเด่นที่สุดครับชุดเด่นที่สุดที่ผมสรุปความน่าจะเป็นไว้ก็จะมี6 6 6 9 8 6 8 9 4ชุดครับ6 6 6 9 8 6และ6 6 6 6 9 8 6และ8 9ทั้งหมด4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดสรุปดึงเด่นมาจาก16ชุดครับมาเริ่มครับ4ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนะครับที่สมาชิกท่านใดที่มีแนวทางสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวบนก็นำมาเทียบมาชนครับจะได้ตัวเด่นโจมใจชั้นมากที่สุดครับมาดูชุด3ตัวบนต่อครับชุด3ตัวบนผมก็นำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ5 6 7 9ครับ5 6 7 9ผมดึง2ตัวครับดึงเลข5ครับดึงเลข5และดึงเลข9วางที่หลักร้อยครับผมจะนำได้5และ9ครับมาจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุด6 6 6 9 8 6 8 9จะได้ชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่เด่นไว้ก็5วางหลักร้อยนะครับจับคู่ชุดเด่น2บน4ชุดนะครับจะได้5 6 6 5 6 9 5 8 6 5 8 9 9วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับจะได้9 6 6 9 6 9 9 8 6 9 8 9ทั้งหมด8ชุด ใน8ชุดนี้เป็นชุดเด่น3ตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆมาลุ้นครับ8ชุดนี้จะมาตามสุดหรือไม่ครับในทั้งหมด8ชุดครับในทั้งหมด8ชุดนะครับชุดเด่นที่สุดครับผมสรุปเน้นไปที่986นะครับเน้นไปที่ 986 ครับเด่นที่สุดครับส่วนชุดรองครับรองไปที่569ครับรอง569เน้น986รอง569จากทั้งหมด8ชุดครับนี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้าย3ตัวบนนะครับและในชุด2ตัวบนทั้งหมดเด่น4ชุดครับ7 5 7 9 9 5 9 9ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่79ครับเน้นไปที่79ครับรองไปที่95ครับ รอง95เน้น79รอง95นี่คือชุดเลขท้าย2ตัวล่างครับและ2ตัวบน4ชุดเด่นครับ6 6 6 9 8 6 8 9ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่86ครับเน้นไปที่86นะครับรองไปที่69ครับเน้น86รอง69นี่คือเลขเด่นชุดเน้นชุดรองเลขท้าย2ตัวบน2ตัวล่าง2ตัวบนและเลขท้าย3ตัวบนหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่29 มกราคมครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมาตามสูตรไหมครับมาดูชุด4ตัวครับชุด4ตัวผมก็จะนำชุด2ตัวล่าง2ชุดเด่นรองครับ79และ95ครับจับคู่ชุดเด่นรอง2ตัวบน2ชุดครับ69และ86ครับจะได้ชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับ ในชุด4ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับก็จะมี 7969 7986 9569 9586ทั้งหมดนะครับ4ชุดครับใน4ชุดนี้เป็นชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆก็ต้องมาเลยครับ4ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับชุดฟันธงหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่29 มกราคมครับจากเลขสูตรที่ผมได้ คำนวณจับคู่เด่นในชุด4ตัว3ตัว2ตัวและ2ตัวล่างไว้ครับในชุด4ตัวทั้งหมด4ชุดเด่นนะครับที่จับคู่ไว้ชุดสรุปฟันธงผมเน้นไปที่นะครับ4ตัวครับ7986ครับเน้น7986รอง9569ครับ9569นี่คือชุด4ตัวครับชุด3ตัวนะครับสรุปฟันธงเน้นไปที่986ครับ986รอง569ครับรอง569นะครับ ชุดสรุปฟันธง2ตัวบนนะครับเน้นไปที่86รอง69ครับเน้น86รอง69ชุดสรุปฟันธง2ตัวล่างครับเน้น79รอง95ครับเน้น79รอง95นี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้าย4ตัวเด่นในรอง3ตัวบนเด่นในรอง2ตัวบนเด่นในรอง2ตัวล่างเด่นและรองครับมาดูชุด2ตัวบน2ตัวล่างครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุด2ตัวไว้ครับก็จะมี75 79 95 99 66 69 86และ89ทั้งหมด8ชุดใน8ชุดนี้เป็นชุดเด่น2ตัวครับมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างครับก็ต้องมาลุ้นกันครับ ใน8ชุดนี้จะยังเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูล2ตัวนะครับมาดูที่เลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นไปที่นะครับ วิ่งบนเน้นไปที่เลข 6 ครับ วิ่งล่างเน้นไปที่เลข 9 ครับ นี่คือเลขวิ่งลอยครับ บน 6 ล่าง 9 นี่คือข้อมูลหวยลาวพัฒนาในงวด ประจำวันที่ 29 ครับ เป็นเลขสูตรที่ผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามและชมโปรดใช้การพิจารณญาณและชมก่อนตัดสินใจครับ ตัวเลขทุกตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปเป็นเลขสูตรคำนวณแต่ครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ในงวดประจำวันที่ 29 มกราคมครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 29 มกราคม 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิกตัวเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสุดหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ